รอแม่เหรอรอแม่นะ รอเหรอ เนี่ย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 เห่าเห่าทำไม เห่าทำไม คิดถึงกันนั่นนี่นี่นอนละนอนนอนนอน เนี่ย แม่แม่เอาดอกไม้ให้เอาไหม เอาไหมนั่น <laughs> ดูดิดูดิ หาคนเล่นอ่ะอ่ะอ่ะดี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 อ่ะจะเอาเหรอจะเอาเหรอมาเอาตรงนี้ จะเอาจะเอาเหรอเอาตรงนี้อ่ะอ่ะ อ่ะเออ นึกว่าของกิน ไม่โดดอย่างนี้โดดอย่างเงี้ย อ่าอ๋ออ๋อให้แม่นั่งให้แม่นั่งนี่ อ๋อขึ้นมาจะให้นั่งอ่ะอ่ะให้คาบเล่นอ่ะ คาบเล่นดอกหนึ่งเอาไหมเอาไหมอ่ะ อ่ะคาบเล่น อ่าดูสิคาบเอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหน อ่าอ่าเห็นไหมทำร่วงแล้วไหมทำร่วงแล้วไหม มองมองทำร่วงแล้วไหม เอาไหม อืม